ทางออกเดียว ของพี่น้องประชาชนคือ เราต้องสร้างความเข้มแข็งของพี่น้อง สร้างเสบียงของตัวเองดังนั้นพรุ่งนี้เราจะไปปลูกข้าวร่วมกันตุนเสบียงก่อน <laughs> ข้าวใช้เวลากี่เดือนกี่วัน90 กว่าวันก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วใช่ไหมครับ ก็รอบนะก็ยังชุมนุมอยู่90 วันนะยังมีข้าวกินงั้นน่ะ ต้องไปปลูกข้าวตุนเสบียงไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกผมก็ไปด้วย อาสันแกบอกว่า อาตั้มหวานได้เท่าไหร่ก็คปท.รับผิดชอบไปเท่านั้นเลย ผมก็เลยบอกว่าเอ้ย อาจารย์หมอเขียวเขาหวานมือเว้ยมันอาจจะช้าเดี๋ยวพวกเราซื้อเครื่องหว่านข้าวอะ <laughs> แต่นี่ผมเห็นด้วยเพราะว่าผมชอบด้านการเกษตรมาเพราะว่า ชอบในการปลูกในการเลี้ยง ทางการเกษตรเนี่ย ที่จริงเคยทะเลาะกับแฟนเรื่องคำว่าพอเพียงวิถีชีวิตไม่ใช่พอเพียงเราก็บอกว่าเฮ้ยทำไมคนมันใช้ชีวิตกันง่ายและไร้ความรับผิดชอบแต่ก่อนเนี่ย ผักในรั้วเนี่ยเก็บได้สบายเลย20 บาทไม่ต้องเสียเงินไปซื้อ เนี่ยแค่นี้ก็นี่อยู่สบายแล้ว แฟนผมบอกว่าแบบนี้สบายกว่าก็ไม่ต้องไปเก็บให้เดินตากแดดก็เอาเงินไปซื้อเลยสบายมากเลยแกบอก <laughs> คือ เถียงไม่ออกเหมือนกันนะ แบบนี้สบายกว่ามี20 บาทไปซื้อเลยแป๊บเดียวไม่ต้องตากแดดให้มากเว้ยเขาใช้คำว่าสะดวกกับสบายแตกต่างกันไปซื้อคือสะดวกใช่ไหม แต่ก็ต้องเสียเงินนะ แต่สบายเนี่ยมัน เราสามารถปลูกแบบที่เราทำแบบเนี้ยอย่างที่อาจารย์หมอเขียวพาทำเนี่ย ดังนั้นเนี่ยพรุ่งนี้ พวกเราก็คงจะไม่ใช้เครื่องพ่นข้าวแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวคิดว่าเอาเปรียบอีกพรุ่งนี้เนี่ยจะเดินทางไปร่วมกันนะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมันหาวิธีร่วมมือร่วมใจกันที่ไม่ใช่ทางการเมืองเนี่ย คือการร่วมมือร่วมใจไม่ใช่แค่มาชุมนุม มันเป็นวิถีชีวิตเนี่ยต้องใช้คำนี้ เป็นวิถีชีวิตร่วมวิถีชีวิตร่วมกันในการขับเคลื่อนประเทศไทย ก็ทำทุกมิติ ทำทุกอย่างทุกมิตินะครับสร้างการผลิตก็ต้องทำเคลื่อนไหวทางการเมืองก็ทำรณรงค์ก็ต้องทำทำให้ครบทุกวงจรทำให้เหมือนชีวิตปกติของเราเพราะเชื้อพันธุ์นักสู้มันต้องทำแบบนี้ไง มันต้องสู้อีกนานไม่ใช่ไม่สู้อีกนานนะ เคลื่อนไหวกันอีกนานเพียงแต่ว่าผมกลัวว่ารัฐบาลจะไปก่อนข้าวของเราจะออกรวงอ่ะ กลัวว่ารัฐบาลไปก่อนข้าวจะออกรวงกลัวข้าวยังไม่ตั้งท้องรัฐบาลไปเสียก่อนแล้ว นี่อีก90วันข้าวจะเติบโตออกรวง ตั้งท้อง ผมว่า เดือนนี้มิถุนากรกฎาเดือนหน้าวันที่10นัดตรวจพยานอีกรอบหนึ่งพยานเอกสารพยานบุคคล ศาลน่าจะมีคำสั่งเรื่องคดีเศรษฐาทวีสินแต่งตั้งพิชิตชื่นบานเนี่ยก็น่าจะไปปลายกรกฎา ไปสิงหาทักษิณชินวัตรก็ พ้นการพักโทษ กลับมาเป็นบุคคลธรรมดาแต่ยังติดคำว่าผู้ต้องหาคดี112อยู่ไม่ใช่ผู้ต้องหาสิจำเลยในคดี112ที่ต้องไปศาลทุกนัด กระบวนการยุติธรรมก็ว่ากันไป นะครับอย่างที่ผมบอกสิ่งที่เราต้องทำนะตอนนี้ก็คือ การแก้ต่างในสภาที่เขาพยายามจะออกนิรโทษกรรมวันนี้ทนายมิ้นก็ถามไปที่สภา ไปเช็คว่ากฎหมายนี้นิรโทษกรรมจะเข้าวันไหน ที่จริงเนี่ยมันต้องกรรมาธิการมันต้องแล้วเสร็จตั้งแต่วันที่1มิถุนาวันนี้วันที่19มิถุนา แต่เขาขอขยายเวลาในการสรุปข้อเท็จจริงใหม่ นะครับสรุปข้อเท็จจริงว่าจะทำอะไรแบบไหนยังไงขอขยายไป60วันแต่วันนั้นเท่าที่คุยกับ ประธานรองประธานกรรมาธิการที่เราไปยื่นหนังสือ เขาก็ยืนยันชัดเจนว่าต้นเดือนกรกฎาเนี่ยต้นเดือนหน้าเนี่ยพรบนิรโทษกรรม จะเข้าสภาแน่ ดังนั้นเนี่ยเรามีจังหวะเวลาอยู่ตั้งแต่วันนี้ถึงต้นเดือนหน้า นะครับก่อนที่เข้าสภา อาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวเช็คกันอีกทีอาทิตย์หน้าอาจจะเดินทางไปทุกพรรคการเมืองเพื่อไปขอจุดยืนพรรคการเมือง เอาจันทร์ถึงศุกร์มัน พรรคการเมือง ทำงานอยู่เนี่ย เราก็ไปถามจุดยืนทุกพรรคเลยคุณเห็นอย่างไรกับสภาพรบปลองดองที่จะแก้มาตรา112ไปถามพรรคประชาธิปัตย์ไปถามภูมิใจไทยไปถามพรรค พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ ไปถามเพื่อไทยด้วยก็ได้ ไปถามก้าวไกลก็ไป เพียงแต่ว่าเรารู้คำตอบว่าพรรคเหล่านี้จะว่ายังไงแต่ภูมิใจไทยเขาก็บอกมาแล้วว่าเขาไม่เห็นด้วย แต่ที่อยากไปมากที่สุดคือไปพรรคเพื่อไทยเนี่ยอยากไปถามหัวหน้าพรรคเพื่อไทย แพทองธารชินวัตรคุณบอกจงรักภักดี ทักษิณชินวัตรคุณบอกจงรักภักดี คุณเห็นอย่างไรถ้าจะแก้มาตรา112ความผิดนี้แล้วคนที่ทำผิดเรื่องนี้ไม่ต้องรับโทษหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณเห็นอย่างไรแพทองธารชินวัตร นี่มันดีนะยกขบวนกันไปพี่น้อง ไปที่พรรคเพื่อไทยก็ในฐานะพี่น้องประชาชนมีสิทธิ์ถามได้ว่าคุณมีพรรคการเมืองคุณมีจุดยืนยังไงเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมมาตรา112นี่พรุ่งนี้ขออภัยสัปดาห์หน้าขอเช็คทางสภาให้ มีความชัดเจนอีกรอบหนึ่งก่อนว่าพรบนิรโทษกรรมจะเข้าในช่วงวันไหนอะไรแบบไหนยังไงนะครับแล้วเราก็มากำหนดกิจกรรมแต่ที่ทำแน่ๆ ก็คือกิจกรรมของพวกเราในการรณรงค์ทุกอาทิตย์เสาร์อาทิตย์นี้ก็ทำเหมือนเดิมส่วนจะไปที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเรากำลังประสานงานกันว่า จะไปที่ไหนอะไรแบบไหนยังไงเพราะไปครั้งที่แล้วอาจจะฉุกละหุกหน่อยเรื่องการแจกเอกสารเรื่องการจอดรถนะครับดังนั้นเนี่ยเรามีบทเรียนแล้วเราก็สรุปบทเรียนในการเดินทางนะครับในการจัดการว่าไปถึงจะจอดรถยังไงแบ่งสายยังไงรณรงค์ยังไงแจกเอกสารยังไงนะครับ เดี๋ยวไม่น่าจะเกินวันศุกร์อ่ะ ก็น่าจะใช่อ่ะถ้าเกินวันศุกร์ก็เป็นวันเสาร์ละ มันก็ต้องไปแล้วอ่ะไม่น่าเกินวันศุกร์ต้องแจ้งว่าจะไปที่ไหนยังไงนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับพี่น้องครับขอบพระคุณนะครับ